เปิดชีวิตล่าสุด เกริกชิลเลอร์ จากนักแสดงสู่หมอดูสุดแม่น เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานค่ะสำหรับเกริกชิลเลอร์ ที่นอกจากเป็นนักแสดงในวงการแล้วเจ้าตัวยังผันตัวเองมาเป็นหมอดู ล่าสุดหนุ่มเกริกก็ได้ออกมาเผยจุดเริ่มต้นของการเป็นหมอดู ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ว่า เพิ่งรู้ว่าพี่เป็นหมอดูเปิดไพ่เกริกแทบจะเป็นหมอผีอยู่แล้วทุกวันนี้ ดูไพ่มาตั้งแต่อายุ 23 เกริก จุดเริ่มต้นการดูไพ่ทาโร่ของผมคือ ตั้งแต่ตอนอายุ 23 กลับมาจากอเมริกา กลับมาไม่มีเงิน ถังแตกกลับมา เอ๊ะ ชะตาชีวิตเรามันจะเป็นยังไง ตามสไตล์คนที่ดวงตก แล้วเมื่อไหร่ดวงจะขึ้น เราก็อยากรู้ แต่จะไปหาหมอดู หมอดูก็มั่วหรือเปล่า เราไม่มั่นใจ พอดีอาจารย์ขุนทองอัศนีเขากำลังดัง และเขาก็ทำเป็นหนังสือ พร้อมกับไพ่ขาย เราก็ไปซื้อมาพอชำนาญเสร็จปุ๊บ ถึงเวลาที่จะต้องดูดวงตัวเองแล้วว่าจะเป็นยังไง จะอยู่แบบนี้อีกนานไหม อดมื้อกินมื้อเนี่ย เปิดมา 3 ใบ อดีต ปัจจุบัน อนาคต อนาคตเป็นซุปเปอร์สตาร์ มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศเลยเหรอ คือสภาพช่วงตอนนั้น พี่เศษบุหรี่ยังต้องเก็บดูดเลย ชาวบ้านเขาอยู่มาโดยตลอด เปิดตอนนั้นเชื่อไหม เกริก ขนลุกครับ เพราะไพ่ที่ผมเปิดมาคือไพ่ The Fool หมายถึงการเป็นอิสระ ไพ่ The Sun ขึ้นมา หมายถึงการกำเนิดใหม่ และไพ่ The Star ขึ้นมา หมายถึงจะให้ผลดีกับนักร้อง นักแสดง จะทำให้มีชื่อเสียง และมีความสุขไปเรื่อยๆ การที่จะดูดวงใคร หรือเป็นซินแส คือต้องเป็นนักปฏิบัติ ตอนนั้นพี่ก็คือเป็นนักปฏิบัติ หรือว่าแค่อ่านหนังสือแล้วเปิดเลย เกริก พี่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติในสิ่งที่มันควรปฏิบัติ แล้วยุ่งกับเรื่องชาวบ้านให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่อาจจะเป็นเพราะคุณแม่พี่ก็เป็นหมอดูมาก่อน แล้วไม่ใช่หมอดูไพ่หรืออะไร เป็นหมอดูพลังจิต ถามว่าดังขนาดไหน ไปอยู่ไมอามี่ คุณแม่ได้ลงหนังสือพิมพ์ที่นั่นมาแล้ว กลับมาเมืองไทย ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่งมาแล้ว ในยุคสมัยนั้น พี่ยังจำได้เลย มหาเศรษฐีในเมืองไทย ปัจจุบันนี้ สมัยก่อนเขาก็มาที่บ้านพี่ให้แม่พี่ดู แสดงว่าจุดเริ่มต้นคือคุณแม่มาทางด้านนี้ เกริก มันน่าจะมาจากการเห็น การสัมผัส แล้วสิ่งที่แม่พูดทุกสิ่ง ทุกอย่างมันเข้ามา พี่เห็นแล้วอยากจะเป็นแบบคุณแม่ตั้งแต่ตอนแรกไหม เกริก ดูว่ามันมหัศจรรย์ดี คุณแม่ทำไมเก่งจังเลย ทำไมคุณแม่ทำให้คนที่ยกแขนไม่ได้ ยกได้เลย อะไรอย่างนี้ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วอยู่ๆวันหนึ่งคุณแม่ก็ไม่สามารถที่จะดูได้ ไม่สามารถที่จะรักษาใครได้แบบนั้นอีก เพราะมันมีช่วงระยะเวลาของมัน